Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
มูนเซล จอกศักดิ์สิทธิ์ ดวงตาแห่งพระเจ้า Divine Automatic Record Drive มูนเซลถูกสร้างขึ้นโดยเผ่าพันธุ์ที่ถูกเรียกว่าอัมบราสตาร์ตามการวิเคราะห์ผลึกโฟตอนิกอันเป็นโครงสร้างหลักของมูนเซล แสดงให้เห็นว่า มันถูกสร้างขึ้นเมื่อ 4,600 ล้านปีก่อนยุคของมนุษย์ ซึ่งนั่นก็แปลว่ามันถูกสร้างขึ้นเมื่อ 100 ล้านปีก่อนที่โลกใบนี้จะถือกำเนิดขึ้นด้วยซ้ำ ทำให้มันกลายเป็นเทคโนโลยีที่เก่าแก่ที่สุดของระบบสุริยะ โครงสร้างหลักของมูนเซลล์จะเป็นสิ่งที่ถูกเรียกว่า ผลึกโฟตอนิก ซึ่งแม้ว่าจะหาได้ยากแต่ก็สามารถหาได้บนโลกเช่นกัน แต่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์นั้น การสร้างผลึกโฟตอนิกนั้นเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ ตลอดประวัติศาสตร์ มนุษย์สามารถสร้างมันได้เพียงไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้น นับตั้งแต่การศึกษาพวกมันอย่างเข้มข้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 20 ตระกูลฮาเวย์พวกเขาสามารถสร้างมันได้เพียงไม่กี่มิลลิเมตรเท่านั้น ในขณะที่นักเล่นแร่แปรธาตุจากแอตลาสสามารถสร้างได้มากกว่าเพียงเล็กน้อย แต่แกนกลางของมูนเซลล์นั้น เป็นผลึกโฟตอนิกที่มีขนาดมหึมา ซึ่งหากนับรวมความยาวของมันแล้ว จะมีความยาวอยู่ที่ 3,000 กิโลเมตร ใช้แสงเป็นตัวกักเก็บข้อมูลและควบคุมข้อมูลระดับสูง เพื่อส่งออกคำสั่งให้ระบบต่างๆ ทำให้ผลึกโฟตอนิกที่ประกอบเป็นมูนเซลล์ เป็นดั่งซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีขนาดมหึมา ซับซ้อนจนเหลือเชื่อ และพลังการประมวลผลอันล้นเหลือ ที่สร้างอนุภาคที่ซ้อนไปมาในผลึกโฟตอนิก มีการกล่าวว่าแม้จะนำความเร็วการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ทั้งโลกมารวมกัน ก็ไม่อาจเทียบเคียงกับการประมวลผลของมูนเซลล์ได้ ซึ่งหน้าที่ของมูนเซลล์ มันจะทำการเก็บข้อมูลทุกอย่างบนโลก โดยที่มันจะทำการสแกนโลกทั้งใบหนึ่งครั้งต่อ1นาโนวินาที และรวบรวมผลการสแกนไว้ในฐานข้อมูล มันทำหน้าที่เป็นดังฐานข้อมูลของประวัติศาสตร์มนุษย์ ที่สามารถบันทึกเอาทุกสิ่งที่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกเอาไว้ในฐานข้อมูลได้ หน่วยความจำขนาดมหึมาของมูนเซลล์ ไม่ได้บันทึกแค่สิ่งที่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้เท่านั้น แต่รวมไปถึงลักษณะนิสัย ความทรงจำ ความคิด แม้แต่จิตวิญญาณของมนุษยชาติ หลังจากมูนเซลถูกมนุษย์ค้นพบโดยดาวเทียมในศตวรรษที่ 20 มันได้ทำการแฮ็กเข้าไปในคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องบนโลก รวมถึงฐานข้อมูลความลับทั้งหมด สิ่งนี้ทำให้ความมั่นคงของทุกประเทศทั่วโลกสั่นคลอนอย่างรุนแรง เนื่องจากใครก็ตามที่เข้าถึงฐานข้อมูลของมูนเซลได้ พวกเขาจะรับรู้ความลับทั้งหมดบนโลก เพื่อตัดสินว่าใครจะคู่ควรกับการใช้พลังของมัน มูนเซลจึงได้จัดสงครามขึ้น โดยใช้พื้นที่ที่ถูกเรียกว่า Serial Phantasm หรือเซราฟ สภาพแวดล้อมเทียมภายในมูนเซล ซึ่งตั้งอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ที่ถูกเรียกว่าออโตมาตอน ซึ่งการทำงานของมันจะคล้ายกับอากาศะหรือรากแห่งสรรพสิ่ง ในแง่ของการเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดในประวัติศาสตร์มนุษย์ เซราฟมีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการอัญเชิญเซอร์แวนต์ ใน Fate/EX เซราฟจะทำการบังคับให้ผู้เข้าร่วมสงคราม ต้องทำการต่อสู้กันจนกว่าจะเหลือเพียงหนึ่งเดียวตามกฎของมูนเซล นอกจากนี้ระบบของเซราฟยังมีหน้าที่รับผิดชอบในการควบคุม NPC และพื้นที่ทั้งหมดในการต่อสู้ ภูมิทัศน์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยเซราฟล้วนแต่เป็น Reality Marble ที่ทรงพลัง และยังสามารถคงอยู่ไปได้ตลอดกาลหากไม่ปิดการใช้งาน ซึ่งพื้นที่ในเซราฟจะประกอบด้วย โรงเรียนซึคุมิฮาระ อารีนา โคลอสเซียม เมืองแห่งฝนโปรยปราย โลกดิสโทเปียที่ฝนตกตลอดกาล ฝนนี้แสดงให้เห็นถึงความโกรธเกรี้ยวของแอสแซสซินที่กลายเป็นเบอร์เซอร์เกอร์ และมีการกล่าวว่ามันคือแบบจำลองของเมืองที่หยุดนิ่ง และถูกทำลายของโลก มาเรออลุม เมืองหลวงแห่งดอกกุหลาบ ดินแดนของเนโรคลาวดิอุส มาเรลุซูเรีย เมืองหลวงแห่งตัณหา อาณาเขตของทามาโมะโนะมาเอะ มาเรเมรุม เมืองหลวงแห่งโชคชะตาที่สาบสูญ ดินแดนที่ออกแบบตามเมืองฟุยุกิ มาเรออริโก วังทะเลพายุ อาณาเขตของอัลเทรา มาเรคาเซอร์ สุสานแห่งความมืดของไททัน พระราชวังของอัลเทรา คาลูลุสพาทิคิอุส ความรุ่งโรจน์ที่สาบสูญของข้า อาณาเขตของข่าวมหาราช Far Side of the Moon หรือซึกิโนะอุรากาวะ เป็นสถานที่ที่ถูกเรียกว่าถังขยะ เป็นที่ที่จะเก็บข้อมูลที่เป็นอันตราย รวมถึงข้อมูลต้องห้ามที่ห้ามเปิดใช้งาน และภายในเซราฟจะมีพื้นที่ที่ถูกเรียกว่ามูนเซลเป็นแกนกลาง ที่จะมีลูกบาศก์สีทองเป็นแกน ซึ่งสิ่งนี้ก็คือแกนกลางของมูนเซลทั้งหมด เซอร์แวนต์ทั้งหมดที่ถูกสร้างขึ้นจากมูนเซล จะต้องทำการปกป้องมันไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆก็ตาม แม้นั่นจะหมายถึงการที่เซอร์แวนต์ตนนั้นจะต้องสังหาร master ของตนเองก็ตาม และเหล่า Servant ที่ให้ความสำคัญต่อ Master เหนือกว่ามูนเซลล์ พวกเขาจะถูกลบตัวตนและข้อมูลทั้งหมดจากบันทึกข้อมูลของมูนเซลล์ โดยจะไม่อาจกู้คืนกลับมาได้ตลอดกาล และสุดท้ายจะเป็นพื้นที่ที่ถูกเรียกว่า Zero Dark เมื่อ 14,000 ปีก่อน อัมบราสตาร์ได้ตรวจพบโลกและอารยธรรมของมนุษย์ มันได้ทำการส่งชิ้นส่วนของตัวเองที่มีเวลเบอร์ 02 ซึ่งได้พุ่งเข้าชนกับ Far of the Moon และได้แทรกซึมเข้าไปในมูนเซลล์ เวลเบอร์ 02 ได้ทำการโจมตีมูนเซลล์และได้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับฐานข้อมูลของมูนเซลล์ แต่สุดท้ายเวลเบอร์ 02 ก็ได้พ่ายแพ้ และถูกกักกันไว้ในพื้นที่ที่ถูกเรียกว่า Zero Dark ไปตลอดกาล ซึ่งนอกจากมูนเซลล์นั้นจะบันทึกข้อมูลของโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้ว มูนเซลล์ยังได้มีการบันทึกเหตุการณ์ในอนาคต ด้วยการที่มูนเซลล์มีพลังในการคำนวณและประเมินผลอนาคตออกมาในรูปแบบต่างๆ ได้ ความสามารถที่แท้จริงของมูนเซลล์นั้นเหนือล้ำยิ่งกว่านั้นมาก ด้วยการที่มูนเซลล์นั้นสามารถทำได้แทบทุกสิ่งจากข้อมูลที่บันทึกไว้ ซึ่งมันสามารถรังสรรค์สิ่งที่ผู้ใช้ปรารถนาถึงได้ทุกสิ่ง โดยแทบจะไร้ข้อจำกัด ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลในคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ